เทคนิคการดื่มกาแฟอย่างไรให้ผิวไม่แห้งหน้าไม่แก่ริ้วรอยไม่มานะครับหลายๆคนนะครับก็มีความกังวลว่าเวลาเราดื่มกาแฟเนี่ยอาจจะทำให้หน้าแก่ได้เพราะว่ามีคนบอกว่าดื่มกาแฟแล้วขับปัสสาวะนะแต่ในความเป็นจริงเนี่ยเขามีการพิสูจน์เรียบร้อยแล้วนะครับว่าจริงๆการขับปัสสาวะมีข้อดีครับคือการทำให้นิ่วในทางเดินปัสสาวะเนี่ยตกผลึกน้อยลงแล้วก็ลดโอกาสการเกิดนิ่วได้ด้วยแต่เราก็รู้อยู่ว่ามันขับปัสสาวะใช่ไหมแล้วทำอย่างไรดีนะครับทำให้การขับปัสสาวะไม่ส่งผลทำให้ผิวเราแห้งริ้วรอยมาเร็วนะครับง่ายๆเลยในงานวิจัยบอกว่าถ้าเราดื่มกาแฟเข้าไปนะครับโดยเฉลี่ยต่อวันเนี่ยเราจะขับปัสสาวะเพิ่มขึ้นแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ของน้ำที่เราต้องใช้ในแต่ละวันอาจจะเป็น สองพัน ซีซี สองพัน ซีซี สิบเปอร์เซ็นต์ ของ สองพัน ซีซี ก็คือแค่ สองร้อย ซีซี ดังนั้นหมายความว่าเทคนิคที่หนึ่งก็คือเราดื่มกาแฟวันไหนวันนั้นควรจะดื่มน้ำเริ่มต้นที่ สองพันสองร้อย ซีซี ต่อวันเพื่อให้ร่างกายเนี่ยขับน้ำออกไปแต่ไม่ได้ขับน้ำส่วนที่จำเป็นกับร่างกายก็คือขับน้ำส่วนเกินออกไปก็เลยไม่ทำให้เราผิวแห้งหรือริ้วรอยมาเร็วนี่คือเทคนิคข้อแรกที่คนส่วนใหญ่ไม่รู้แต่คนที่ฟังคลิปนี้ได้รู้แล้วนะครับเทคนิคที่สองคือเนื่องจากกาแฟเนี่ยมีหลายประเภทนะครับกาแฟจริงๆมันคือผลไม้ชนิดหนึ่งข้อดีของผลไม้คือมีสารต่อต้านอนุมูลอิสระตามธรรมชาติอยู่แล้วดังนั้นถ้าเราดื่มกาแฟนะครับเราจะได้สารต่อต้านอนุมูลอิสระแต่ปริมาณจะน้อยลงเมื่อเราโดนความร้อนมากขึ้นถูกต้องไหมครับเพราะว่าเรารู้อยู่แล้วว่าสารต่อต้านอนุมูลอิสระถ้าโดนความร้อนความร้อนก็จะทำลายสารต่อต้านอนุมูลอิสระลงกาแฟจึงมีสามเกรดด้วยกันเกรดแรกคือคั่วเข้มคั่วเข้มก็คือคั่วจนกระทั่งไม่มีความเปรี้ยวเลยไม่มีความเปรี้ยวหมายความว่าสารต่อต้านอนุมูลอิสระหายไปเกือบหมดแล้วคั่วกลางยังมีความเปรี้ยวอยู่เล็กน้อยคั่วอ่อนนะครับจะมีความเปรี้ยวใกล้เคียงกับผลไม้มากสุดดังนั้นโดยส่วนใหญ่ผมจะทานเป็นคั่วอ่อนถึงคั่วกลางจะไม่ทานคั่วเข้มเลยนะครับดังนั้นถ้าใครก็ตามนะครับอยากจะได้สารต่อต้านอนุมูลอิสระที่มากับกาแฟนะครับแนะนำให้เลือกเป็นคั่วอ่อนถึงคั่วกลางถ้าผมมาอยู่ที่แคนาดาเนี่ยเขาจะมีให้เลือกเยอะมากเลยคั่วอ่อนถึงคั่วกลางแต่ถ้าไปเมืองไทยจะมีค่อนข้างน้อยดังนั้นเวลาเราไปร้านกาแฟพรีเมียมนะครับแนะนำว่าลองถามเขาว่ามีคั่วอ่อนกับคั่วกลางไหมถ้ายิ่งมีคั่วอ่อนผมแนะนำให้ดื่มกาแฟคั่วอ่อนนะครับจะได้ทั้งฤทธิ์ในการกระตุ้น burn ด้วยแล้วก็ยังได้สารต่อต้านอนุมูลอิสระที่ยังเยอะอยู่ด้วยนะครับแต่โดยส่วนตัวเนี่ยเนื่องจากผมมาเมืองนอกเนี่ยบางทีเราชงกาแฟที่บ้านผมก็พก Firma Coffee มาด้วยนะครับดังนั้นใครอยากดูรูปอ่ะให้ทีมงานเอารูปให้ดูนะครับ Firma Coffee เนี่ยผมทำเป็นกาแฟ dry ก็คือเป็นกาแฟผงนะครับสามารถผสมน้ำร้อนหรือน้ำเย็นก็ได้แล้วเนื่องจากเนี่ยฤทธิ์ในการกระตุ้น burn เนี่ยจากกาแฟอย่างเดียวผมว่ามันอาจจะไม่พอผมก็เลยใส่สารสกัดจากขิงไปใส่สารสกัดจากธรรมชาติเข้าไปใส่ L-Carnitine เข้าไปแล้วก็ใส่พรีไบโอติกตัวหนึ่งที่ชื่อว่าอินูลินเข้าไปด้วยนะครับดังนั้นใครก็ตามที่ดื่มกาแฟจะไม่ต้องกลัวเรื่องท้องผูกเลยเพราะผมใส่อินูลินไปด้วยนะครับสำหรับใครก็ตามอยากดูส่วนประกอบเพิ่มเติมนะครับสามารถพิมพ์คำว่ากาแฟได้ภายในสิบนาทีแอดมินผมจะมาให้ข้อมูลเพิ่มเติมแต่ถ้าภายในสิบนาทีแอดมินผมไม่ให้ข้อมูลเพิ่มเติมสามารถทักใน LINE แอด Dr.Team หรือ inbox ของ Facebook ก็ได้นะครับโอเคนะครับใครชอบความรู้ดีๆแบบนี้สามารถกดไลค์กดแชร์ได้เลยนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่แคนาดานะครับแล้ว ใครก็ตามนะครับ อยากเจอกันก็เดี๋ยวเจอกันในสัมมนาวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมได้นะครับ ผมจัดสัมมนาสดที่กรุงเทพนะครับ รักทุกคนแล้วเจอกันกับหมอทีมคลิปหน้า สวัสดีครับ